สวัสดีค่ะคุณผู้ช
สวัสดีค่ะ
มก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่รายการ Beauty a Day
ใช่แล้วค่ะ
ความสวยที่คุณสัมผัสได้จะเจอกับปกป้องแล้วก็พี่ยุ้ยนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องป้อง
สวัสดีค่ะ แม่เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เรามาพูดถึงกันในเรื่องของความสวยความงามดีกว่าเนาะเพราะว่า
อ่าแน่นอนผู้หญิงนะ
เราเป็นผู้หญิงห้ามเลยใช่ไหม
เขาบอกว่าอืมเดี๋ยวนี้เขาชอบพูดกันนะผู้หญิงอย่าหยุดสวย
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในใจเรานั่นแหละ
ถูก
ผู้หญิงทุกคนเนี่ยรักตัวเอง
ถูก
คือถึงแม้ว่าเราจะมีครอบครัวมีอะไรทุกอย่างนะคะ ยังไงก็ต้องไม่ว่าจะรักใครก็อย่าลืมรักตัวเองด้วย
ค่ะ ห้ามเลย
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ถูก
เราควรจะรักตัวเอง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีอะไรที่แบบคอยดูแลหน้าตาตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่างั้นเพราะฉะนั้น
ถูกต้องค่ะอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่าละเลยไม่ได้
อืม
เราต้องหาสิ่งที่จะมาดูแลตัวเอง แต่ว่าอะไรที่แบบรวบรัดตัดตอน
อืม
ทำได้แบบว่าในระยะรวดเร็วเร่งเร็วแล้วก็ที่สำคัญไม่เป็นอันตราย
เด้งเลย อืม
อืม
ถูกต้องและแอบโชว์นิดนึง นี่ก็คือ A Day Mask นั่นเองนะคะ อย่างที่บอกว่าครีมมาร์กหน้ากระจกนั่นเอง สวยใสเด้งภายในระยะเวลาแค่หนึ่งคืนเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยแล้ว โดยผู้หญิงคนนี้
โดยคนนี้เองค่ะ
อ่า
ต้องทดสอบด้วยตัวเองแล้วคือแบบตัวเนี้ยเป็นตัวที่ขอบอกแบบบอกความจริงเลยนะว่าพอทดสอบปุ๊บ
ค่ะ อืม ปิ๊งเลย ค่ะ
ลองดูซิคนอื่นเขาจะแบบเหมือนเราไหมเออคือแบบจะคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่า
เด้งเหมือนเราไหม
แต่ก็ไม่พอแบบมีการแบบว่า
อืม
<laughs> พอแบบพอรู้สึกว่าตัวเองแบบหน้าใสขึ้นถ่ายรูปตัวเองเก็บไว้เต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยคือแบบมันแบบดีใจ
เออ คือตอนแรกเนี่ยเราอาจจะเห็นด้วยตนเอง แต่เราไม่ต้องไม่ได้บอกใครทีนี้ถ้าเกิดคนรอบข้างทักเรานั่นแปลว่าเฮ้ยอันนี้มันได้ผลแล้วล่ะ
ไม่ได้บอกค่ะ ใช่ยุ้ยก็เลยแบบเอาให้เขาใช้หลายๆคนแล้วทุกคนก็แบบเห็นผลเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครที่แบบว่าคืนแรกใช้คืนที่สองจะไม่ใช้
อืม อ่าถูกต้องเพราะ
ใช่ค่ะก็คือสามวันเนี่ยใช้ปุ๊บหลังจากนั้นก็ค่อยๆห่างไปได้
ค่ะ อืม
ก่อนอื่นต้องบอกกันเลยนะคะว่า A Day Mask หรือว่า Mask หน้ากระจกของยุ้ยเนี่ยนะคะ เป็นนวัตกรรมล่าสุด
จ้ะ ค่ะ
อันนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเซลล์ผิวอย่างเต็มที่
อืม
แล้วก็เต็มประสิทธิภาพในทันที
โอ้นั่น
ในทันทีเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นคือไม่ว่าผิวคุณจะแบบอยู่ในสภาพเสื่อมโทรมอิดโรยหมองคล้ำมาจากไหน
ค่ะ
มันฟื้นฟูให้ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว
อ่า
อดนอนเที่ยวกลางคืนลูกกวนสามีกวนอะไรก็ตามสารพัด
อืม อาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้นะ อากาศร้อนหรือสาวๆที่อาจจะบอกว่าเพิ่งไปเที่ยวทะเลมา
ใช่ค่ะ
โดนแดดหรือว่าแสง
อืมอย่างที่บอกว่า ใช่เราอยู่ในอ่าเมืองร้อนเราก็จะแบบเสียเปรียบนิดนึงแล้วก็ที่สำคัญนะถึงเราไม่ได้ออกแดด
ค่ะ อืม จ้ะ
เหมือนที่น้องป้องบอกอยู่ในเนี่ยอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยเปิดไฟก
ก็เจอแสงยู วี ได็
เจอแสงยู
้
วี ใช่ค่ะปัญหามันอยู่รอบตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยช่วยฟื้นฟูสภาพผิวหน้าคุณได้
ใช่แล้ว ที่สำคัญนอกเหนือจากจะมีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดอย่างที่พี่ยุ้ยบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันมีอีกหนึ่งอย่างที่เรียกได้ว่ามันอยู่ในมันเป็นสารสกัดอย่างหนึ่งที่อยู่ในเอ่อ เครื่องสำอางชั้นนำเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์เลยว่าอย่างนั้น
อ่า คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกส่วนผสมที่อยู่ใน
ค่ะ
A Day Mask
ค่ะ
เลิศหมด
อืม
เพราะว่าคัดสรรมาแล้วอย่างดีแล้วก็แบบเอาแบบจัดเต็มทุกอย่างทุกอย่างอัดแน่นเขาถึงบอกว่าทำไมแบบเราใช้ปุ๊บแล้วเราถึงรู้สึกได้เร็วเนื่องจากว่าสารสกัดเราแบบอัดแน่นแล้วก็คัดสรรมาอย่างดีเหมือนที่น้องป้องบอกว่า
เลือกมาเรียบร้อย อืม อืม อืม
ในเคาน์เตอร์แบรนด์
ค่ะ
มีสารสกัดตัวนี้ก็คือสารสกัดสารสกัดจากพืชต้นอาแกนหมดเลยเพราะว่ามันเด็ดจริงๆ
ถูกต้องแล้ว ใช่นะคะ
ไม่มีไม่ได้ตัวนี้คือถ้าเกิดจะใครอยากใครแบบทำมาสก์ที่บอกว่าฟื้นฟูสภาพผิวหน้าได้อย่างรวดเร็วต้องมีเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะคือเขาจะเอาพืชต้นอาแกนเนี่ย
ค่ะ อืม
มาสกัดเป็นสเต็มเซลล์
ถูกต้อง
ซึ่งสเต็มเซลล์ตัวนี้มันจะมีแบบ oil
ค่ะ
ซึ่งช่วยในเรื่องของ
ทำให้หน้าของเราอืม
ผิวพรรณ ใช่ค่ะคือแบบ
ฟื้นฟู
ฟื้นฟูทำให้หน้าเรา
อ่า
อิ่มแล้วก็เต็มแล้วก็ฟูคือทำให้ผิวเรามีความหนาแน่น
ค่ะ อืม อ่า
เติมร่องลึกริ้วรอยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นพืชที่เติบโตในโมร็อกโกนะไอพืชต้นอาแกนเนี่ยบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินหายากเพราะว่าอยู่ในประเทศที่มีความร้อนสูงประเทศแบบร้อนๆหน่อยนะคะคืออุณหภูมิมากกว่าห้าสิบองศาขึ้นไป
ค่ะ หายากด้วยอ่า อืม ค่ะ ห้าสิบองศากันไปเลยอืมก็เลยใส่ลงไปเลยเพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนก็ตามที่บอกว่ามีปัญหามากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝ้าของกระหรือว่าริ้วรอยต่างๆอันนี้ช่วยได้เลย
ใช่ตัวเนี้ยช่วยฟื้นฟูช่วยทำให้คุณแบบ
นะคะ
อิ่มฟูเด้งแบบว่าหน้าคือแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอิ่มเอิบเหมือนคนแบบมีความรักใช
เออ มีความรักแบบนี้นะคะพูดถึงในเรื่องของฝ้าของกระมาเรียบร้อยอันนี้ต้องขอย้อนนิดหนึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราสองคนเนี่ยนะคะไปเปิดตัวที่ตลาดแห่งหนึ่งตลาดหลังการบินไทยเพื่อไปค้นหาไปเฟ้นหาสาวๆที่บอกว่าจะมีความโชคดีได้รับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปทดลองเพื่อจะได้รู้กันว่าของเขาดีจริงๆเพราะนอกเหนือจากสองสิ่งที่เป็นพระเอกที่อยู่ในนี้เนี่ยนะคะก็ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆอีกมากมายเพียบรับประกันได้ว่าสวยเด้งภายในหนึ่งคืนเท่านั้นแล้วก็วันนี้เธอก็มาอยู่กับเราที่นี่แล้วด้วยนะคะเจ็ดวันผ่านไปรวดเร็วมาก
่ ค่ะ ค่ะ ใช่อยากเจอมาก <laughs> อยากเจอมากอยากรู้ถึงความเปลี่ยนแปลง
อืม สวยเวอร์
สวยเวอร์จริงๆอ่ะ
สวยเวอร์เลยอย่างนี้นะคะ
ต้องให้คุณผู้ชมเห็นด้วยตา
ค่ะไปดูกันดีกว่าว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเธอเป็นอย่างไรเชิญค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ยุ้ยด้วยค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะพี่
สวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาชวนสาวๆนะคะไปปฏิวัติผิวกันให้แบบปิ๊งเลยทีเดียว
ใช่แล้วเพราะว่าหลายคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของทั้งฝ้าทั้งกระวันนี้เรามีตัวที่เรียกได้ว่าดีที่สุดมาช่วยคุณอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าจะปฏิวัติยังไงแล้วจะเป็นสาวๆคนไหนเดี๋ยวตามไปนะคะ
ไหนๆแล้ววันนี้มาบุกถึงที่นี่แล้วต้องจะต้องสอบถามพี่ยุ้ยหน่อยแหละว่ามีวิธีการดูแลอะไรยังไงกันบ้าง
อ่าแน่นอนตอนนี้นะคะ ยังไงยุ้ยก็ขาด
ค่ะ
A day mask ไม่ได้ค่ะ
จ้ะ
อันนี้เป็นเหมือนแบบมาสก์หน้ากระจก ตื่นมานะคะ พอล้างหน้าปุ๊บ
ค่ะ
ส่องกระจกปุ๊บเฮ้ยมันแบบ มันเหมือนกระจกมันใช่ค่ะ
มันใสมาก ค่ะ เอาละค่ะพี่ยุ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาถึงที่นี่มาบุกกันถึงที่นี่แล้วมาหาสาวๆผู้โชคดีกันเลยว่าเราเลยหากันเลยดีกว่าค่ะพี่
ค่ะ เอาตรงนี้เลยดีกว่าเอาใกล้ที่สุด
เอาตรงนี้เลย ตรงนั้นเลยดีกว่าค่ะดีมากๆ
เอาตรงนี้เลยได้ไหม ต้องขออนุญาต ขอโทษนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จากครีม A day mask by ยุ้ยนะคะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ค่ะ
ชื่อน้ำค่ะ
คุณน้ำเป็นยังไงบ้างคะสำหรับในเรื่องของผิวหน้าแอบถามนิดนึงว่าเป็นผู้หญิงต้องรักสวยรักงามแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่
มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าบ้างไหม
ถ้าตอนนี้นะคะก็เป็นปัญหาเรื่องของกระ
อืม
ใบหน้าแล้วก็รอยคล้ำ
เป็นปัญหาปกติของผู้หญิงทั่วไปเพราะว่าแบบเราอยู่ในเมืองร้อนด้วยนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยยุ้ยมาที่นี่เพื่อจะช่วยทุกๆคนนะคะโดยเฉพาะสาวๆที่แบบว่าหน้าสวยอยู่แล้วแต่อาจจะมีปัญหาบ้าง
ค่ะ อืมถูกต้อง อืม ค่ะ
ปฏิวัติผิวกัน
อืม
แต่ว่าขอเวลาเจ็ดวัน
เราจะให้เวลาคุณน้ำเจ็ดวันด้วยกันเพราะฉะนั้นค่ะคุณน้ำคือผู้โชคดีมากๆเลยเราจะแจกไงดีคะพี่ยุ้ย
นี่เลยค่ะ
จ้า
ยุ้ยจะให้อันนี้นะคะ A day mask by ยุ้ยนะคะ ให้คุณน้ำนะคะ ไปใช้ เจ็ด วัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจาก
อืม
เจ็ด วันดูซิว่าปัญหากระหรือว่ารอยคล้ำต่างๆจะลดลงไหม
ลดลงไหม ถูกต้องแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
เจ็ด วันนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปหาต่อ
ดีค่ะ เอาละค่ะและอย่างที่บอกนะคะว่าไปเจอไปเจอเธอใน วี ที อาร์ มาเรียบร้อยแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหน้าตาเธอเป็นอย่างนั้นมาดูกันซิว่าเจ็ดวันผ่านไปไวเหมือนโกหกมากๆเธอสวยขึ้นขนาดไหนไปเจอเจอตัวจริงกันเลยแล้วกันสวัสดีค่ะน้องน้ำสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค
ค่ะสวัสดี
ค่ะ โอ้เห็นไหมอ่ะก่อนอื่นให้น้องน้ำแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมก่อนนะคะ
่ะ ฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะณัฐยาวิทูลค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะ
คือจริงๆแล้วน้องเขาหน้าสวยนะ คือแบบดึงดูดให้เราเข้าไปนะแต่พอไปเข้าไปถามเนี่ยวันนั้นถามน้องน้ำว่าน้องน้ำมีปัญหาผิวหน้าอะไรบ้าง
อืม ค่ะ อืม
อ่าน้องน้ำตอนนั้นที่บอกมีอะไรบ้างคะ
ตอนนั้นปัญหาของน้ำคือน้ำมีผิวคล้ำผิวสองสีคือมันคล้ำผิวไม่สม่ำเสมอกันแล้วก็เป็นอีกอย่างที่เด่นคือน้ำเป็นกระ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเป็นกระ ซึ่งเกิดจากกรรมพันธุ์หรือเปล่าหรือว่าน้ำอาจจะอยู่เอาโดนแดดอะไรเงี้ยเวลาเดินเวลาไปเรียนที่มหาลัยคือภาวะอากาศของของเมืองไทยคือ
โดนแสงว่างั้นอืม ลมไม่กลาง
ใช่ไม่กางร่มไม่ติดร่มเพราะว่ามันรุงรังไงคะไหนจะหนังสือไหนจะหลายๆอย่างก็คือมันจะรุงรังก็เลยแบบไม่ติด
อ่า ค่ะ อืม อืม
อืม
ก็เลยไปแบบนั้นเลยนะคะทีนี้พอเจอเจอปัญหาปุ๊บเมื่อเจ็ดวันที่แล้วคุณผู้ชมเราต้องบอกงี้ว่าเราก็ได้นำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ A Day Mask by พี่ยุ้ยนี่แหละให้น้องน้ำได้ลองใช้
ค่ะ
วันแรกก่อนเอาวันแรกแค่คืนแรกผ่านไปเป็นไงบ้าง
อยากรู้มากเลยเอาขอแค่วันแรก
เอา
เออ
วันแรกเลยใช่ไหมเอาแบบจริงๆเลยนะคะแบบ
ค่ะ
ปลื้มมาก
อืม
ทาไปทาอย่างที่แบบทาหนาๆนิดนึงทาหนาเกินกว่า
ค่ะ เกินกว่าครีม
ครีม
ใน
ทั่วไป
ปกติว่าอย่าง
ในครีมปกติ
ใช่
นั้นอ่ะ
ใช่
ใช่
ทาหนาทาแบบ ให้มันฉ่ำๆหน้าเข้าไว้อะค่ะพอตื่นเช้ามา หน้าแบบอิ่มมาก
อื
ใช่คือ
ม
หน้าชุ่มชื่นมาก
จะบอกว่าอะไรรู้ปะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าขอแอบบอกเป็นเหมือนกันไหมว่าตอนที่บอกว่าทาให้หนากว่าครีมทั่วไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วพอแบบเราทาเสร็จแล้วเรายังไม่นอนเดินไปเดินมามา
แอบระวังด้วยไหม
มาดูมาดูหน้ากระจกอ้าวมันไปไหนเอาอีก
เอาอีกเอ๊ะมันหายไปไหนโบกลงไปอีกงี้นะคะอืม
<laughs> โปะเข้าไปอีก โปะเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องน้ำบอกว่าตื่นมาคือพอแบบตื่นมาปุ๊บอะไรเงี้ยรู้สึกหน้าแบบเด้งใช่ไหมคะแล้วมัน
ใช่ค่ะ
อืม
เด้งยังไงบ้างอยากรู้ที่เรารู้สึกได้
ที่ความรู้สึกของน้ำที่หน้าน้ำเด้งคือหน้าน้ำ สว่างขึ้น
ค่ะ
อืม
ชัดเจนคือตรงที่ผิวรอยกระมันดูจางลง
อืม
อันนี้น้ำใช้มาร์กตั้งไม่ใช่มาร์กแค่วันเดียวนะคะ
อืม
เรื่องกระอาจจะต้องใช้เวลาอ่า
มาร์ก ใช่เจ็ดวันที่ผ่านมาน้ำมาร์กทุกวันเลยไม่มี
ค่ะ
อืม
มาทุกวัน
วันไหนที่
โอ
ไม่ได้มาร์กเลยคือ
้ หนักกว่าพี่ยุ้ย
ของเรา
มาร์กทุก
อีก
ของเราว่าสาม
วัน
อ่าว่าเยอะแล้วนี่เธอเจ็ดวัน
ใช่
ใช่
เลย
ใช่ค่ะ
คืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีเราก็อยากจะใช้ทุกวัน
คือกะมันเป็นอะไรที่มันฝังลึกไงคะแล้วมันเป็นมาตั้งนานแล้วคือแบบ
อืม ค่ะ
ไปหาหมอที่ไหนก็แล้วแต่
อืมก็หายในช่วงนั้น
คลินิกที่ไหนก็แล้วแต่ ก็ในช่วงนั้นเหมือนกันแต่คือที่นี่รับรองแบบมั่นใจจริงๆว่าจางลงมากคือจางลงแบบอย่างเห็นได้ชัดจริง
อืม อืม
แม้เพียงนิดเดียวที่เรารู้สึกได้เนี่ย
ก็รู้สึกดีมากแล้ว
มันก็ถือว่าแบบสุดยอดแล้ว
เพราะมันถือว่าเป็นเวลาที่สั้นมากเลยคุณผู้ชมสำหรับสาวๆที่บอกว่าเออถ้ามีเวลาจะต้องไปคลินิกตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
อันนี้เธอจะรู้ละว่ามันต้องใช้เวลามากมาก
ใช่
แต่ว่าอันนี้เนี่ยแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเด้งขนาดไหนเดี๋ยวให้น้องน้ำฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงละกันค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าขาวใสเด้งแบบน้ำเป็นยังไง กะจางลงเป็นยังไง อยากให้ A day Mask เป็นตัวเลือกที่คุณอยากจะทดลองนะคะ
อืมขอบคุณมากค่ะ
โอ้ขอบคุณน้องน้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ ของดีแบบนี้อย่ารอช้าเลยแล้วกันหลายคนคงอยากได้แล้ว เพราะฉะนั้นพี่ยุ้ยคะ เราจัดสักกี่สายดีเอาแบบโปรโมชั่นสุดๆ special มากๆเลยอย่างนี้
วันนี้จะให้แบบเยอะกว่าที่เคยนิดนึงนะคะ
เพราะว่าเราอยากให้ผู้หญิงทุกคนสวยค่ะ
ใช่ถูกต้องคืออยากให้ลองจริงๆอันเนี้ยให้ไปเลยสามสิบสาย
ค่ะ สามสิบ สายค่ะทุกท่านคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าตัวนี้นะคะ Mask A Day เนี่ยนะคะ ราคาปกติข้างกล่องหรือคุณจะไปหาซื้อที่ไหนก็ตาม สองพันแปดร้อย บาท พิเศษอย่างที่พี่ยุ้ยบอก สามสิบ สายนี้เท่านั้นนะคะ สามสิบ สายแรกลดราคาเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณพระ
ใช่แล้วค่ะจาก สองพันแปดร้อย เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
บาทเท่านั้นสำหรับสำหรับสามสิบสายแรกนะคะ
ยังไม่พอพอพอและยังมีของแถมอีกด้วยนี่ไม่ใช่ไก่กาอาเร่นะคะ แต่ว่าเป็นของที่เลิศมากๆสำหรับสบู่นมแพะคอลลาเจนมูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาท
ถ้าใครบอกว่ากลัวหมด
ค่ะ
ซื้อไปตุนไว้เลย
เอ่ออยู่ด้วยกันสองคนก็ได้งี้
สองกระปุก ใช่ค่ะอ่ะซื้อไปแชร์กันนะเพื่อนอ่ะ
ปกติถ้าสมมติสองกระปุก
สองกระปุก
สามพันลดเหลือ
อ่ะถ้าถ้าถ้าลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็จะเป็นสองกระปุก สามพัน
อืม
วันนี้สองกระปุก สามพัน เราไม่ขายเราขายแค่ สองพันห้าร้อย บาท
สองพันห้าร้อยบาทคุณพระได้สองเลยนะ
ใช่ค่ะเท่านั้นยังไม่พอ ให้
สองก้อน
สบู่นมแพะคอลลาเจนไปอีกสองก้อน
รีบเลยรีบเลยโทรกันเข้ามาด่วนๆค่ะเราอยากให้ผู้หญิงทุกคนสวยภายในข้ามคืนเดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ
เร็วเลยนะรวมไปถึง
วันนี้นะคะ เราขอบคุณสถานที่ที่เราไปถ่ายมาวันนี้ที่ทำให้ได้ไปเจอสาวๆ
จ้ะ ดี
ที่จะมาร่วมกันปฏิวัติผิวนะคะนั่นก็คือตลาดลุงเพิ่มหลังการบินไทยนั่นเองนะคะ
ค่ะผิวหน้าแบบนี้ ใช่แล้วขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สปอนเซอร์ของเรานั่นเองเอาเป็นว่าคุณผู้ชมเหลืออีกหนึ่งสายสุดท้ายโทรเข้ามาขอให้คุณเป็นผู้โชคดีที่ได้รับไปสวยใสเด้งภายในชั่วค่ำคืนสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วด้วยนะคะยังไงก็ตามเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ใน
ค่ะ
ครั้งหน้า
ใช่ค่ะสำหรับรายการ Beauty a Day นะคะวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนนะคะ
ชุบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ